ทำอะไร เล่นเกม ขอเล่นด้วยได้ไหม ไม่ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
เจริญตัวนักเรียนที่น่ารักทุกคนเอานั่ง นั่งตามสบายวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการมีระเบียบวินัย มีระเบียบวินัยในตัวเอง แล้วก็ในห้องเรียนแล้วก็นอกห้องเรียน ในตัวเองนี้จะต้องเวลาทำงานห้องเรียนแล้ว
พระอาจารย์พูดน่าเบื่อน่าเบื่อเนาะ
จริงด้วยไม่รู้พูดอะไรน่าเบื่อน่าเบื่อ
พูดแต่เรื่องเก่า
ใช่
ชักช้า
Low when the whistle go.
จะไปไหนลูกพาลง ไปเข้าห้องน้ำไม่ไป
เหม็นสาบไอ้ลูกคนจน
พ่อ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 ผมเก็บกระเป๋าตังค์ได้ครับพ่อ
อะไรสำลี
ผมเก็บกระเป๋าเงินได้ครับพ่อ
เก็บได้ที่ไหน
สนามเด็กเล่นครับ ผมเอาไปคืนเขาดีไหมครับพ่อ
ดีเหมือนกันนะลูกคิดถึงใจเขาใจเรา เหมือนกัน
ครับ
รักอะไรเธอเห็นกระเป๋าตังค์ฉันไหม
ไม่เห็น ใช่ของเธอไหม
เฮ้ยใช่แล้วเธอไปเห็นมันที่ไหน
เราเจอที่สนามเด็กเล่น เราจะคืนให้เธอนะ
ขอบใจมากนะเราขอโทษที่เคยแกล้งเธอมาตลอด
สามีเราก็ขอโทษไม่เป็นไรหรอก เราไม่โกรธพวกนายหรอก ไปเราไปกินข้าวกันไป